นี่คือ evade ตอนสุดท้าย ของซีซั่นที่1แล้วนะครับผม ซีซั่นที่2ก็จะมาช่วงประมาณเดือนมีนาเลยนะครับผม นะ ก็ ก่อนที่ผมจะลงคลิปนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้มีการบอกไปในชุมชนว่า ผมมีเฟซแล้วนะ ผมมีเฟซแล้วนะ แบบว่าจะให้ทุกคนไป add เป็นเพื่อนกันเยอะๆนะครับผม แล้วทีเนี้ย อ๋อขันหลังไป แล้วทีเนี้ยครับผม ก็แบบว่าผมเนี่ยจะมีรวมฮะ ผมแบบว่าจะมีรวมอะไรนะ รวม ผมจะมีการรวมตอนฮะรวมตอนทั้ง10ตอนนะครับผม โอ้ย หมดจะพูดด้วย ผมจะรวมตอนทั้ง10ตอนนะครับผม โอ้ยแล้วมาได้ไงวะเนี่ย อะไรที่อ่ะ
Kids call epic fail.
ผมจะมีการรวมตอนทั้ง10ตอนนะครับผมแล้วก็ เอาไปลงใน YouTube นะครับผม โอเคนะเอ้ยแล้วก็จะเอาไปลงใน Facebook นะครับผมคือผมมี Facebook ของตัวเองแล้วใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยผมเนี่ยก็จะเอาไปลงใน Facebook ของตัวเองนะครับผม การแบบว่ายังไงอะ การแบบว่ารวมตอนอะเพราะว่า น่าจะเป็นแบบว่าหลายนาทีเลยล่ะฮะ ตอนนี้น่าจะต้องรวมตอนแบบว่าหลายนาทีเลย
Shoot from my fingertips!
น่าจะต้องรวมตอนหลายนาทีฮะแล้วแบบว่า อะไรนะ
Look like a
แบบว่า ผู้ติดตามยังน้อยๆแบบผมอะ
Minecraft
ผู้ติดตามยังน้อยๆแบบผมใช่ไหมเขาเนี่ยกำหนดให้แค่แบบว่าอัดคลิปได้ไม่เกินแบบว่า15 นาที
My fingertips!
แต่ว่านี่ฮะ แต่ว่า เฟซบุ๊กเนี่ย
I look like a Minecraft dirt block.
แต่ว่าไม่เอ้ย
Look like a Minecraft.
มัวแต่ไม่ โอเคฮะเดี๋ยวค่อยพูด โอเคฮะก็คือผมจะมีการรวมตอนฮะรวมตอนใน Facebook ของผมที่ผม เพิ่งโพสต์ลงไปในชุมชนว่าผมมี Facebook แล้วนะแล้วก็อย่าลืมมาเป็นว่ามาเป็นเพื่อนกันเยอะๆล่ะ add เรื่อนลืม add เพื่อนกันเยอะๆนะครับอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยผมก็ เลยแบบว่าจะมีการรวมตอนแล้วการรวมตอนเนี่ยผมจะไปรวมตอน ในแบบว่า ใน Facebook นะเพราะว่าผู้ติดตามน้อยๆแบบผมอ่ะเขาอ่ะ คือแบบว่ายังมีการรวมตอน ผมอาจจะรวมตอนไม่ได้ คือผมรวมตอนได้แหละแต่ว่าผมจะเอา ไปใส่ใน YouTube ไม่ได้ เพราะว่า YouTube อ่ะเขามี แบบว่า เขามีแบบว่า เขามีข้อจำกัดหนึ่งก็คือแบบว่า ถ้าผู้ติดตามผมเนี่ยยังหลักสิบแบบนี้อยู่เนี่ย คือถ้าผู้ติดตามผมมันยังหลักสิบแบบเนี้ย ผมอ่ะจะไม่สามารถ อัดคลิปยาวกว่า จะไม่อัดคลิปโอ้ย สมองเบลอ ผมจะไม่สามารถ อัดคลิปได้ยาวกว่า เกิน15นาที คือพูดง่ายๆคือผมต้องอัดคลิปแค่15นาทีเท่านั้นแหละ ต้องอัดคลิปแค่15นาทีเท่านั้น ถ้าผู้ติดตามยังน้อยๆอยู่ แต่ว่าถ้าผู้ติดตามแบบว่า100 up ขึ้นไปแบบเนี้ยก็สามารถแบบว่า ยังไงอะ สามารถแบบว่า จะแบบว่า อัดคลิปแบบว่ายาวขึ้นเป็น20นาทีอย่างเงี้ยได้ เออ แล้วก็ผมก็อาจจะบอกว่าจะ ให้อยากให้ทุกคนอ่ะ ไปไอ้นี่อยากให้ทุกคนไปแอดเป็นเพื่อนกันกับผมเยอะๆ เพื่อแบบว่าจะได้เพื่อถ้าจบคลิปนี้ไปแล้ว จะได้ ผมก็จะได้รวมตอนพอผมรวมตอนเสร็จแล้วใช่ไหม มันก็จะยาวกว่า10นามันก็จะยาวกว่า15นาทีแน่นอน อันนี้ผมรู้ แล้วผมก็จะเอาไป ไอ้นี่เอาไปลงไว้ใน Facebook ให้ทุกคน ไปดูกัน ถ้าใครมี Facebook ก็ สามารถแอดผมมาได้นะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่มีเนี่ยแล้วอยากจะแอดผมเนี่ย แต่ว่าแบบว่าไม่สามารถโหลด Facebook ได้จริงๆเนี่ย อันนั้นก็ ทุกคนก็ต้องไล่ดูทีละตอนเลยนะ แต่ถ้าใครแบบว่า อยากดูรวมตอนจริงๆ แล้วสามารถโหลด Facebook ได้ก็โหลดมาสมัครมา แล้วก็แอดมาเป็นเพื่อน จะได้ดูรวมตอนนะครับผม เฮ้ยอันนี้มันขึ้นได้เหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ยขึ้นมาได้ว่ะ ดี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  ขึ้นมาแบบนี้ดีดีดี อันนี้ก็เป็นตอนที่10ของ season 1แล้วเนาะ ตอนสุดท้ายของ season 1แล้ว ก็ แบบว่า อยากจะย้อนไปเมื่อแบบว่าในเมื่อปีที่แล้วนะที่ผมเริ่มอัดใหม่ๆเลย คิดถึงช่วงนั้นอะที่ผม อัดใหม่ๆอะ คือแบบว่าช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่ถูกแฮ็กบ่อยมาก แล้วผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยน แล้วพอผมแฮ็กใช่ไหมผมก็ต้องเสียผู้ติดตามไปพอผมเสียผู้ติดตามไปเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ต้องมาเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก แล้วก็ ยังไงอะผม จริงๆมันไม่ต้องไปถึง season 2ก็ได้นะ season 2สมมติถ้าผมก็สามารถลงใน Facebook อยู่ได้ แต่ว่า เนี่ย แต่ว่ายังไงอ่ะ ขอแค่แบบว่ามี season 1จดจำอยู่ในความทรงจำของทุกคนก็พอ ถ้าช่องผมโดนแฮ็กอะนะ อยากให้ทุกคนได้ดูครบ season แล้วพรุ่งนี้ผมจะรวมตอนให้ และอาจจะลง Facebook วันพรุ่งนี้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนเนี้ยคือมีคนตายเยอะมากเห็นไหมผมมัวแต่พูดจนไม่ได้ช่วยคนเลย โอเค ผมจะเริ่มเล่นอย่างจริงจังละเอาอันนี้ มี Backroom อะ Backroom มันก็ปกติดีนะ มันอาจจะยากสำหรับทุกคนแต่ผมคิดว่ามันน่าจะง่ายสำหรับผมว่ะ โอเค มาละโอ้ยโหลดนานนานเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่โหลดเสร็จเลย มาฮะ เอ้า ตายแล้วเหรอเอ้ย ไม่ใช่ มันต้อง โอ้ยวิ่งออกให้ไกลที่สุดนี่ หรือว่า Backroom นี้ผมน่าจะไม่ถนัดแหละแม้มันจะง่ายก็จริง แต่ว่ามันจะเป็นเกมอื่นไม่ใช่เกมนี้แถมลวดลายของ วอลเปเปอร์ของ Backroom มันก็ไม่เหมือนแล้วนะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอแคปภาพไว้ก่อนเอ้ยแคปภาพไว้ละ ไปฮะผมคิดว่าด่านนี้ผมน่าจะชุบใครไม่ได้ผมถนัดกับด่านนี้ไหน ว้าวโอ้ย Smurf Cat Smurf Cat เอ้ยตกใจ ไป เอาออกไปแล้วเหรอเฮ้ยทางตันทางตันทางตันเออ อือหือ แล้วผมมาตายในแล้วผมจะล้มใน Backroom ไง แล้วผมจะตายไง แล้วผมคิดว่าผมตายรอบนี้ขึ้นมา คลิปผมน่าจะจบ ตอน8 นาที โอ้เออตอน9 นาทีดิ โอเค โอเคโอ้ยคนมืดหมดละ ต้องใช้ไฟฉายแหละนี้มืด Backroom ก็ห้องมืดไง Backroom ไม่ใช่ backroom มันแปลว่าห้องดำนะ ห้องมืด มันมืดมากเลย โอ้ย ห้องอะไร ตกใจ Fuck ถ้าผมโดนฆ่าตายอีกทีหนึ่ง คิด โอเค ไหนๆตอนนี้ก็เป็นตอนสุดท้ายละ ก็ เพิ่มอีกสักชีวิตหนึ่งแล้วกัน ถ้าชีวิตนี้ผมตาย อุ้ย ไม่ตายว่ะ เอาว่ะ เพื่อนสนับสนุนเราตลอดฮะ เราต้องสนับสนุนเพื่อนบ้าง แต่ผมไม่รู้จะสนับสนุนยังไงฮะ เพราะผม ถนัด Backroom ก็จริงแต่เป็นเกมมัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ว้าวแล้วมันก็ โอเคฮะ ที่ผมจะบอกก็คือ ผมจะยังไม่ปิดคลิปตอนตายรอบสองฮะ แต่ว่าจะเพิ่มไปอีกชีวิตหนึ่งแล้วกัน ถ้า อีกชีวิตหนึ่งผมตาย ผมจะปิดคลิปจริงแล้ว เออ โอ้โห มันติดอ่ะอ๋อ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มัน โอ้ยดีอะ เออ เราจะหายไปแค่ชีวิตนิดนึงนะฮะ นะครับเรื่องผมตาย ยอมรับก็ได้ เอ้ยผม อันนี้ผมเป็นคลิปจริงเลย ถ้าผมตายตอนนั้นอะ อุ้ยอันนี้ด่านยากด้วยดิ เฮ้ ตาย1 นาที เออเลย คืออะไรวะทำไมวันนี้มันมีความตื่นเต้นจังวะ ตื่นเต้นไม่รู้นะ มันเหมือนว่ามันไม่อยากปิดซีซั่นเลย มันก็เลยตื่นเต้น มันไม่อยากปิดซีซั่น1เลย มันก็เลยตื่นเต้น หรือว่าความซับซ้อนของ Backroom มันมีแบบว่า มันเยอะเกินไปจนผมแบบว่าไม่รู้ต้องรับมือยังไง อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่แน่ ถ้าผมจะลงคลิป วันที่ 10นี้ วันนี้ เวลานี้ เวลานี้ และจะไม่มีการตัดต่อและเด็ดขาด นะ เฮ้ย เสียงอะไร ผมคิดว่าผมไม่ตายแน่นอนเลย เพราะว่าเวลามัน support ผมตลอด เฮ้ย มีเพื่อนตายแล้ว มีเพื่อนตายแล้ว มาฮะเพื่อน โอ้ เพื่อนลงมาแล้ว โอ้ย ทำไมทางเรา ทำไมทางนายที่นายอยู่มันซับซ้อนจัง นาย เอ้า นี่ไง อุ้ย นี่รูอะไรเนี่ย อยากเข้าไปจัง อยากเข้าไปไม่ได้ มันมีเพื่อน support ด้วยการเป็นเก้าอี้ให้เรา <laughs> ผมพูดว่าอะไรวะเนี่ย โอ้ย แล้วคันหน้าคันหลังอีก มันเป็นอะไร มันคืออาการอะไร มันคืออาการตื่นเต้นใช่ไหมเนี่ย นี่ไง เจอแล้ว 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 ไป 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 เร็ว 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 อื้อหือ ไป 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 โอเคฮะ ผมจะแบกหญิงคนนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวให้เพื่อนคนนั้นไปชุบเอง โอเคอ่ะ โอ้ย มันมา มันมาแล้ว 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 โอเคฮะ โอเคฮะ ผมจะ ไป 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 ว้าย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย ผมไม่ตายง่ายหรอก ใกล้ถึง 15 นาทีแล้ว เฮ้ย หลังจากนี้ก็จะมีการรวมตอนใช่ไหม โอเคฮะ จะตายก็ให้ตายครั้งนี้นะฮะ ผมไม่รู้นะว่าคลิปนี้ถึง 15 นาทีเปล่า แต่ว่าผมคิดว่า เมื่อกี้ผมเพิ่งอัดได้แค่ 5 นาทีเอง ผมไม่มีความรู้สึกว่าผมอัดถึง 15 นาทีเลย แล้วก็ไม่อยากทิ้ง season 1ไปด้วยนะ อยากทำ season 1อีกยาวเลย แต่ว่าเกิดก็ต้องเป็นกฎฮะ จบตอน season 1ลาก่อนฮะ